การสร้างสรรค์ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์แต่คือใจที่ไม่ปิดกั้น หลายคนมักเข้าใจว่าการสร้างสรรค์หรือความสามารถในการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เป็นของขวัญที่มีมาแต่กำเนิดหรือพรสวรรค์เฉพาะตัวที่มีเพียงบางคนเท่านั้น แต่ความจริงแล้วการสร้างสรรค์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับใจของเรามากกว่าว่าใจเรายอมเปิดรับเปิดกว้าง และไม่ปิดกั้นตัวเองจากสิ่งใหม่ๆแค่ไหน ใจที่ไม่ปิดกั้นคือใจที่พร้อมจะรับฟังเรียนรู้และทดลองสิ่งต่างๆ โดยไม่กลัวผิดพลาด ไม่ยึดติดกับกรอบความคิดเดิมๆ หรือความกลัวที่จะถูกตัดสิน มันคือใจที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นมีความเปิดเผย และกล้าทำสิ่งที่ยังไม่เคยทำมาก่อน พรสวรรค์อาจช่วยให้บางคนเริ่มต้นได้ง่าย แต่ถ้าหากใจปิดกั้นไม่กล้าลองไม่ยอมเปลี่ยนแปลง หรือกลัวที่จะผิดพลาดความสร้างสรรค์ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะการสร้างสรรค์ต้องการพื้นที่ของความเป็นไปได้ที่ใจจะต้องปลอดโปร่งและพร้อมรับสิ่งใหม่อยู่เสมอ ในทางตรงกันข้ามคนที่อาจไม่มีพรสวรรค์โดดเด่น แต่มีใจที่เปิดกว้างพร้อมเรียนรู้ พร้อมเผชิญหน้ากับความล้มเหลว และนำมันมาเป็นบทเรียนกลับมีโอกาสสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้มากกว่าคนที่พึ่งพาแต่พรสวรรค์ โดยไม่พัฒนาจิตใจ นอกจากนี้การสร้างสรรค์ยังเกี่ยวข้องกับความอิสระทางความคิด ที่ใจไม่ถูกพันธนาการด้วยข้อจำกัดทั้งจากตัวเองและจากสังคมเมื่อใจไม่ปิดกั้น เราจะสามารถมองเห็นสิ่งรอบตัวในมุมใหม่ มีความคิดที่แหวกแนว ไม่ติดกับกรอบเดิมๆ และเกิดไอเดียใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยความสดชื่นและแปลกใหม่ สุดท้ายใจที่ไม่ปิดกั้นจึงเป็นหลักฐานสำคัญของการสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะมันเปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์ได้อย่างไม่จำกัดแม้ไม่มีพรสวรรค์พิเศษอะไร หากใจเปิดกว้างมีความกล้าและไม่กลัวที่จะก้าวออกจากเขตปลอดภัย การสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้นได้เสมออย่างงดงามและยั่งยืน ใจที่เปิดกว้างกุญแจสู่การสร้างสรรค์ที่แท้จริง ใจที่เปิดกว้างคือสภาวะของจิตใจที่ไม่ถูกจำกัดด้วยกรอบความเชื่อเดิมๆ ไม่ติดอยู่กับอารมณ์หรือความคิดแบบตายตัวแต่ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาได้อย่างเต็มใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องที่ท้าทายใจ เมื่อใจเราเปิดกว้างเราจะไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวมากเกินไปเพราะใจที่เปิดกว้างคือใจที่รู้จักปล่อยวาง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็พร้อมที่จะปรับตัวและเติบโต การเปิดใจคือจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ที่แท้จริง เพราะการสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่การนำสิ่งเก่าๆมาทำซ้ำๆแต่คือการที่เราได้เห็นสิ่งใหม่ๆด้วยมุมมองใหม่ๆซึ่งไม่อาจเกิดขึ้นได้ถ้าหากใจยังถูกปิดกั้นด้วยความกลัวความสงสัย หรือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องเพียงอย่างเดียว ใจที่เปิดกว้างยังเป็นบ่อกเกิดแห่งความเมตตาและความเข้าใจในผู้อื่น เราสามารถรับฟังและเข้าใจความแตกต่างได้โดยไม่ตัดสินไม่แบ่งแยก เพราะเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายและคุณค่าในตัวเอง ความเข้าใจนี้ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีชีวิตชีวามากขึ้น นอกจากนี้ใจที่เปิดกว้างยังช่วยปลดปล่อยศักยภาพในการสร้างสรรค์ของเราให้เต็มที่ เพราะเมื่อใจไม่ยึดติดกับความกลัวผิดพลาด หรือคำวิจารณ์เรากล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะคิดนอกกรอบและกล้าที่จะเดินไปบนเส้นทางที่ไม่เคยมีใครเดินมาก่อน นี่คือพลังของความกล้าหาญที่เกิดจากใจที่เปิดกว้าง ในทางธรรมะใจที่เปิดกว้างจึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ปัญญา เพราะปัญญาไม่ใช่เพียงความรู้ที่มีอยู่ในหัวแต่คือความรู้ที่เกิดจากการเปิดใจรับฟังความจริงที่อยู่ตรงหน้า และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตามความจริงนั้น ใจที่เปิดกว้างไม่เพียงแต่เป็นกุญแจสู่การสร้างสรรค์ในงานศิลปะหรือความคิดเท่านั้น แต่เป็นกุญแจสู่การมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความสุขที่แท้จริงในทุกช่วงเวลาเพราะใจที่เปิดกว้าง คือใจที่ไม่ติดอยู่กับความกลัวหรือข้อจำกัดใดๆ แต่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและเปี่ยมด้วยศรัทธาในความงดงามของชีวิต สร้างสรรค์ได้ทุกคนไม่ใช่แค่ผู้มีพรสวรรค์ เมื่อเราพูดถึงคำว่า สร้างสรรค์ หลายคนมักจะนึกถึงภาพของศิลปินผู้มีชื่อเสียง นักดนตรีผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์ หรือนักประดิษฐ์ผู้สร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ยิ่งใหญ่และแปลกตาในโลกนี้แต่ความจริงแล้ว การสร้างสรรค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มคนที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษ หรือคนที่ได้รับการยกย่องในสังคมว่าเป็นคนมีความสามารถเท่านั้น สร้างสรรค์คือการใช้จินตนาการและความคิดในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ให้เกิดความหมายความแตกต่างหรือความหมายในแบบของตัวเอง ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ ในชีวิตประจำวันของเราลองมองไปรอบๆตัวเราจะพบว่าทุกคนมีโอกาสสร้างสรรค์ในแบบของตัวเอง ตั้งแต่การคิดเมนูอาหารที่แปลกใหม่ การจัดโต๊ะทำงานให้ดูสบายตา การแต่งตัวด้วยสไตล์เฉพาะตัวหรือแม้แต่การแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ล้วนเป็นรูปแบบของการสร้างสรรค์ทั้งสิ้น พรสวรรค์คือสิ่งที่อาจช่วยให้บางคนเริ่มต้นได้ง่ายหรือเร็วขึ้นแต่ การสร้างสรรค์ที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์อย่างเดียว หากแต่ขึ้นอยู่กับความพยายามความตั้งใจและความกล้าที่จะลองผิดลองถูกคนที่ไม่มีพรสวรรค์มาก่อน แต่มีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และทดลองก็สามารถสร้างผลงานที่มีคุณค่าและความหมายได้อย่างไม่น้อยไปกว่านอที่มีพรสวรรค์โดยกำเนิด นอกจากนี้การสร้างสรรค์ยังเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความกล้า ในการเปิดใจยอมรับความผิดพลาดและความล้มเหลว เพราะเมื่อเรากล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ เราก็จะได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งสำคัญคือการเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าทุกคนมีความสามารถในการสร้างสรรค์ เพียงแค่เปิดโอกาสให้กับตัวเองและอย่ากลัวที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ การสร้างสรรค์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือเปลี่ยนโลกเสมอไป แต่หมายถึงการสร้างสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับตัวเองและคนรอบข้าง สุดท้ายนี้ขอให้จำไว้ว่าการสร้างสรรค์คือของขวัญที่ทุกคนมีในตัว และยิ่งเราใช้มันบ่อยเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเป็นคนที่มีชีวิตชีวามากขึ้นเท่านั้น ปลดล็อกความคิดด้วยใจที่ไม่ปิดกั้น ในชีวิตของคนเราความคิดเปรียบเสมือนประตูที่เปิดไปสู่โลกภายในจิตใจ โลกของความเป็นไปได้และโอกาสใหม่ๆที่รออยู่เบื้องหน้า แต่บ่อยครั้งที่เรากลับล็อกประตูนั้นไว้ด้วยกุญแจที่สร้างขึ้นจากความกลัวความยึดติด หรือความคิดที่ปิดกั้นตัวเอง ใจที่ปิดกั้นคือใจที่มีกรอบความเชื่อแบบตายตัวไม่ยอมรับความแตกต่างหรือไม่กล้าที่จะลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะมักกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดหรือสูญเสียสิ่งที่มั่นคงที่เคยมีอยู่ดังนั้น การปลดล็อกความคิดจึงหมายถึงการเปิดใจให้กว้างขึ้น เพื่อให้ความคิดไหลเวียนได้อย่างอิสระไม่ติดขัดไม่จำกัดอยู่ในกรอบเดิมๆทำความเข้าใจกับใจที่ปิดกั้น ใจที่ปิดกั้นมักเกิดจากความเคยชินและความกังวลว่า หากเปิดใจมากเกินไป อาจถูกกระทบกระเทือนหรือสูญเสียความมั่นคงในชีวิตความคิดเหล่านี้ ทำให้เราตั้งกำแพงทางจิตใจ ปิดกั้นความคิดใหม่ๆความเห็นต่างหรือแม้แต่คำติชมที่อาจช่วยให้เราเติบโตขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นใจที่ปิดกั้นยังอาจเกิดจากประสบการณ์ในอดีตที่ไม่ดีเช่น ถูกตัดสินถูกปฏิเสธหรือผิดหวังจนกลายเป็นบาดแผลทางใจ ที่ทำให้เราเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตนเองโดยไม่ยอมรับความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนแปลง ความสำคัญของใจที่ไม่ปิดกั้น การมีใจที่ไม่ปิดกั้นคือการให้โอกาสกับตัวเองได้เรียนรู้และเติบโตอย่างแท้จริง ใจที่เปิดกว้างจะช่วยให้เราสามารถรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและมองเห็นมุมมองที่แตกต่างจากเดิม ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองในทุกมิติ ใจที่ไม่ปิดกั้นยังหมายถึงการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในความคิดเดิมๆเพื่อให้ความคิดของเราขยายตัวและเกิดความคิดสร้างสรรค์ความยืดหยุ่น ทางความคิดนี้ เป็นหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาและการปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วิธีปลดล็อกความคิดด้วยใจที่ไม่ปิดกั้น ฝึกสติและการรับรู้ตนเอง เริ่มต้นจากการสังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเองอย่างไม่ตัดสิน เมื่อเรารับรู้ว่าตัวเองกำลังปิดกั้นความคิดแบบใด ก็จะทำให้เรามีโอกาสปลดล็อกมันออกได้ เปิดใจฟังและเรียนรู้จากผู้อื่น ฟังความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของคนอื่นแม้จะแตกต่างจากเรา พยายามเข้าใจโดยไม่รีบตัดสินหรือโต้แย้งทันที ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและความเปลี่ยนแปลง รู้จักปล่อยวางความคาดหวังที่ทำให้เรายึดติดกับความคิดเดิมๆ เปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ ลองทำสิ่งใหม่ๆ และออกจาก การทดลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือท้าทายตัวเองด้วยสิ่งที่ดูยาก จะช่วยเปิดประตูความคิดให้กว้างขึ้น ผลลัพธ์ของการปลดล็อกความคิด เมื่อใจเราไม่ปิดกั้นความคิดจะไม่ติดอยู่กับกรอบเดิมๆอีกต่อไป เราจะมองเห็นทางเลือกใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น มีความสุขและความสงบในจิตใจมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องเหนื่อยกับการต่อต้านตัวเองหรือสิ่งที่เกิดขึ้น ใจที่เปิดกว้างยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง เพราะเราเข้าใจและยอมรับความแตกต่างได้ดีขึ้น ไม่ยึดติดกับความเห็นของตัวเองเพียงอย่างเดียว การปลดล็อกความคิดด้วยใจที่ไม่ปิดกั้นคือการเปิดประตูสู่โลกใหม่ภายในจิตใจ ให้ความคิดไหลเวียนอย่างเสรีไม่ถูกพันธนาการด้วยความกลัวความยึดติด หรือกรอบความเชื่อเดิมๆ ซึ่งนำมาสู่การเรียนรู้เติบโตและมีชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น ใจที่กล้าเรียนรู้หมายถึงจิตใจที่เปิดกว้างพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ แม้จะเจอความไม่แน่นอนหรือความยากลำบากก็ตามคนที่มีใจเช่นนี้จะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงหรือความล้มเหลว แต่กลับมองมันเป็นโอกาสในการพัฒนาและเติบโต ความกล้าที่จะเรียนรู้จึงเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ทำให้เราก้าวออกจากกรอบความคิดเดิมๆ และพร้อมที่จะค้นหาวิธีใหม่ๆในการแก้ปัญหา เมื่อใจกล้าที่จะเรียนรู้เปิดรับสิ่งใหม่ มันก็สร้างพื้นที่ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างแท้จริง เพราะความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้ที่มีอยู่เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการตั้งคำถามกับสิ่งเดิมๆทดลองสิ่งใหม่ๆ และเชื่อมโยงความรู้จากหลากหลายแง่มุมเข้าด้วยกัน การกล้าเรียนรู้จึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นทางความคิด สามารถปรับตัวและคิดนอกกรอบได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ใจที่กล้าเรียนรู้ยังช่วยปลดปล่อยความกลัวและความกังวลที่มักเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการสร้างสรรค์ เพราะเมื่อลองเปิดใจยอมรับว่าการผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เราจะกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมและการสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ใจที่กล้าเรียนรู้คือหลักฐานที่มั่นคงที่สุดของความคิดสร้างสรรค์ เพราะมันทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้สำรวจโลกและตัวตนอย่างลึกซึ้ง และในที่สุดก็จะนำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ที่มีคุณค่าและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและคนรอบข้างได้อย่างแท้จริง ความกลัวและกรอบคิดตัวขัดขวางการสร้างสรรค์ที่แท้จริง ในโลกของการสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการเขียนการทำงาน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ความกลัวและกรอบคิดมักจะเป็นเหมือนกำแพงล่องหนที่คอยกั้นเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ ทั้งสองสิ่งนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อวิธีที่เรามองโลก และวิธีที่เราปล่อยให้ความคิดและจินตนาการของเราบินสูง ความกลัวมันคืออะไร ความกลัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความกลัวที่เกิดขึ้นกับอันตรายทางกายภาพเท่านั้น แต่หมายรวมถึงความกลัวในใจความกลัวที่จะล้มเหลว กลัวการถูกตัดสิน กลัวว่าความคิดของเราจะไม่ดีพอหรือกลัวความเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอน ซึ่งความกลัวเหล่านี้มีพลังมากพอที่จะหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของเราอย่างสิ้นเชิง เมื่อเรากลัวเรามักจะเลือกปลอดภัย ไว้ก่อนเราจะอยู่ในพื้นที่ที่คุ้นเคย และหลีกเลี่ยงสิ่งที่ดูท้าทาย หรือเสี่ยงแม้แต่โอกาสที่อาจจะนำมาซึ่งความสำเร็จหรือการเติบโต ก็ถูกละทิ้งไปเพียงเพราะความกลัวที่เกิดขึ้นในใจนี่คือจุดเริ่มต้นของตัวขัดขวางที่แท้จริง กรอบคิดกับกับดักที่เราสร้างขึ้นเอง กรอบคิดคือชุดความเชื่อหรือมุมมองที่เรายึดถืออยู่ตลอดเวลามันเกิดจากประสบการณ์ ความเชื่อทางสังคมการศึกษาหรือแม้แต่คำพูดที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก กรอบคิดเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดว่าความคิดและการกระทำของเราจะเดินไปในทิศทางใด แต่เมื่อกรอบคิดเหล่านี้กลายเป็นความเชื่อที่แข็งตัวเกินไปเช่น ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ ถ้าฉันล้มเหลวฉันจะไม่มีค่า หรือคนอื่นต้องคิดแบบนี้เท่านั้นถึงจะถูก มันก็กลายเป็นกรงขังที่ขัดขวางการสร้างสรรค์และการคิดนอกกรอบ การสร้างสรรค์ต้องการอิสระ การสร้างสรรค์แท้จริงต้องการอิสระจากกรอบคิดเดิมๆและความกลัวที่ปิดกั้นใจ อิสระที่จะลองผิดลองถูกอิสระที่จะคิดต่างและกล้าที่จะก้าวออกนอกเส้นทางที่คนอื่นคาดหวัง การปลดปล่อยตัวเองจากกรอบเหล่านี้จึงเป็นก้าวแรกสู่การสร้างสรรค์ที่ไม่มีข้อจำกัด การสร้างสรรค์จึงเป็นกระบวนการที่ต้องการความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และการฝึกฝนที่จะปรับเปลี่ยนกรอบคิดให้เปิดกว้างยิ่งขึ้นเช่น การมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง ตัวอย่างของความกลัวและกรอบคิดที่ขัดขวาง ความกลัวการถูกวิจารณ์ทำให้ไม่กล้าแสดงออกทางความคิดหรือผลงาน ทำให้เราต้องทำตามแบบแผนที่คนอื่นกำหนดเท่านั้น กรอบคิดเรื่องความสมบูรณ์แบบทำให้กลัวที่จะเริ่มต้นหรือทำงานที่ไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งจริงๆแล้วความไม่สมบูรณ์แบบคือโอกาสให้เกิดการพัฒนา ความกลัวความล้มเหลวทำให้หยุดอยู่กับที่ไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่แท้จริง วิธีรับมือและก้าวข้าม รู้จักและยอมรับความกลัว ไม่ต้องปฏิเสธหรือหนีความกลัว แต่ให้เข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์ ท้าทายกรอบคิดเดิมๆ ตั้งคำถามกับความเชื่อที่จำกัดตัวเองเช่น จริงหรือที่ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ หรือถ้าฉันลองผิดพลาดจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ การทำสิ่งเล็กๆ ที่ไม่กลัวความล้มเหลวมาก จะช่วยสร้างความมั่นใจและเปิดพื้นที่ให้ความคิดสร้างสรรค์เติบโต เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ เลือกรับฟังคำวิจารณ์ที่ช่วยให้พัฒนา แทนที่จะเก็บเอาคำพูดลบๆมาเป็นเครื่องหยุดตัวเอง ความกลัวและกรอบคิดเป็นตัวขัดขวางที่สำคัญที่สุดในการสร้างสรรค์ เพราะมันจำกัดอิสรภาพในการคิดและลงมือทำการที่เราจะก้าวข้ามกำแพงนี้ได้ คือการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ ที่ท้าทายกรอบคิดเดิมๆ เพื่อให้ความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ เมื่อเราทำได้อย่างนี้เราจะพบว่าการสร้างสรรค์ไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและสัมผัสได้ เพราะมันเริ่มต้นจากการกล้า เชื่อในตัวเองและกล้าเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง